กราบสบายดีพี่น้องผองปเมื่อสุภูสุบนะ้นเนาะยินดีต้อนรับ้าสูสองสมผิด L.A.O นะเอะเนาะอนเนี้ข้าชิมไม้ทไมทาไทยนากันเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนไปเบ่งกันเลย อาจารย์ยอดท่อปั๊บไทยน่าตอนอย่างงี้น่น่าไทยท้าโหดเป็นว่า เมื่อยบ่ออะไเมื่อยบ่อบ่ได้จะได้อ่ากะพกดไหลกดแซ่เพื่อในเด้อเพื่อเศร้าหน้ามือใหม่ได้หนิอ่าเพื่อกล้า่งมาไช้หน้ามือเดียวนี่แล้วเพื่อนใกล้นั่นเพื่อนมีแต่นอนเพราะว่าเพื่อนเฮ็ดเวียกราสกาสนะลูกน้องเพื่อนก็จักไปทางใด กาไในเบิร์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อโอเคเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่นนอนเนาะไทยอีกแล้วเพื่อนว่าันานนี้เพื่อนกระปับไทยเนาะมันเข่าโคดเพื่อนว่าที่ปับไทยถูกคนพรรยยานนเมีอะเพื่นก็นยางมากเนาะ มาเบิ่งคนไทยหน้าต้อนนี้เป็นยังเชรียดธุรกิจอยู่นะธุรกิจธุรกิจสามเข้ื่องห่าต่ เกินห้าคออีกแหละน,นี่คือกังหน้าทิ่ไทยแล้วเนาะทุกคนเนาะกำลังไทยแล้วเมื่อกี้นี่แหลออะก็รถไทยเดินตามมันก็สีบว่ยไปได้เนาะทุกคนเนะาะภาพมันก็สีสันๆจะหน่อยเด้อทุกคนเด้ออ่ กขอขอบมาขอบใจขอขอบบุญขอบคุณคนที่เขามาเบิงนะ่งเนาะทุกคนเนาะเออเขามาเบิ่งกะอย่าลืมเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามของเฮาเนี่ยนะทุกคนนะเนาะเขาเป็นกำลังใจหนะเขาเ็นก,กำลังไถนาเนาะทุกคน ว่ามันไทยเหล็กซองกดได้นะทุกคนเนาะมันยังติดขัดยิบหนึ่งเมื่อท่านสอมเพื่อนรถก็ได้ นี่ก็กำลังตกกามื่อนี้เนาะทุกคนเนาะตกกาแล้วกับบุหัวสิเกิดอีสังขึ้นแล้วเนาะทุกคนเนาะจะว่าพ่นสิปะจะว่าสิปะพ่นได้เนี่ยแต่พ่นปะกับตัวเพราะว่าเขาตกตัวปีเนาะปีนี้เนาะตกกาตัวปีแต่ว่าพ่นปะกัตายเลยประชาชนคองแพงขะแรงถือขึ้นมัวอะไรได้น่ะน้ำมันกับแพง อุ้ยสีใสก็น่าอีกเนาะทุกคนเนาะมารีวิวอันตกกา์มือนี้เนาะโอเคทุกคนเขากับอันข้อจบคลิปสามีเนาะทุกคนเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อีกเนาะทุกคนบายยขอขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งมาส้มสองส้มผิด L.A.O เเนาะทุกคนเนาะอ่า